สวัสดีครับ ขอบคุณพี่จินตนานะครับผม เพิ่นอยู่โคราช ขอบคุณหลายๆ ครับผม เพิ่นฝากของมาให้พี่น้อง ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ครับผม ตาหน่อยได้ยินเสียงไปรษณีย์มา ปิ๊งปิ๊ง ทีแรกเนเน่คิดว่าขนมเนเน่ เพิ่นคิดว่าขนมเพิ่นน่ะนะ เพิ่นเลยเอิ้นพ่อไป เพิ่นเลยเอิ้นพ่อออกไปเอา มีไปรษณีย์มาพ่อว่าซั่น เอ้า ผู้ใดคือบ่มีไผสั่งอิหยังว่าซั่น บัดนี้ไปรษณีย์เพิ่นก็เลยเอามาให้ ก็เลยเซ็นชื่อเอาครับผม ตาหน่อยเลยฉีกเบิ่งนึกว่าของเล่นเพิ่น <coughs> เพิ่นมีจดหมายน้อยมาพร้อม
ขนมลูกอม
เห็นตาหน่อยอยากกินปลาฉลาดป่น พี่เลยสั่งมาให้ลองกินดู คนโคราชชอบกินมาก น้ำพริกปลาป่น วิธีทำดูจาก YouTube นะจ๊ะ มีหลายสูตรหลายวิธีจ้ะ ครับผม ขอบคุณพี่จินตนาหลายๆ ครับผม แม่นบ่ อ่านชื่อผิดบ่ แม่นครับผม พี่จินตนา นี่ อะไรลูก
ถ้าพ่ออยากกินปลา พ่อก็ไปอยู่โคราชไป
โอ้ จ้า ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ครับผมที่ตาหน่อยเห็นพี่แสน นากาแหมครับผม นักร้องแหม เพิ่นกินแหม เพิ่นก็เอาบักพริก กินกับเม็ดกระถินแหม ตาหน่อยก็คิดอยาก แล้วกินมือกับข้าวสวยร้อนๆ แหม
พ่อหน่อย พ่อหน่อยจ้า
ตาหน่อยก็บอกในคลิปอยู่ว่าอยากกินแหม แล้วพี่เพิ่นเบิ่งนะ เพิ่นเลยใจดี ฝากมาให้ตาหน่อยครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ขอบพระคุณอย่างสูง อุ้ย ห่อใหญ่มากเนี่ย เดี๋ยวตาหน่อยสิไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกิน เดี๋ยวไปหากระถิน ไปหาเม็ดกระถินก่อน ปลาป่น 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 นี่ <laughs> อยากถาม อุ้ย ขอบคุณพี่จินตนาหลายๆ นะครับ แม่นจินตนา แม่นครับผม ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ครับผมที่ยังฮักยังเอ็นดูเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ เดี๋ยวมาดูตาหน่อยจะกินหาเม็ดกระถินก่อน ทำแซ่บๆ กับไข่ต้มไข่อะไรเนาะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ถึงแล้วนะครับ ขอบคุณครับ